จริงๆ Seoul Grand Park เนี่ยจะมาหลายรอบแล้วนะแต่ก็ไม่ได้มาสักที
อิ่ม
เข้าใจนะว่าอิ่มแต่มันไม่จำเป็นจะต้อง ส่งเสียงคำรามขนาดนั้น
มาจ้าวันนี้นะจ๊ะเราจะไป Seoul Grand Park กันจ้ะเป็นสวนที่มีทั้งสวนสัตว์และสวนสนุกเด้อแต่ก่อนจะไปถึง
โอ้ไอ
Seoul Grand Park นะคะออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อนเรามาสนามแข่งม้าเฉยเลยอะคือก่อนหน้าที่จะถึง Seoul Grand Park นะคะหนึ่งสถานีก็คือเป็นสนามแข่งม้าจ้ะอันนี้คือยังไม่ถึงแต่ตอนนี้ถึงแล้วนะหาอะไรกินก่อนแป๊บหนึ่งที่เรากินนะคะมีต๊อกบ็อกกี้แล้วก็ออมุกนะ
ออกประตูทางออกที่2นะคะ Seoul Grand Park ก็จะถึงเลยตั้งแต่ที่เราถึงนะคะ
แกลนปาก
ก็จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยจ้าแล้วก็มีของเล่นมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะสวนตรงนี้แตกต่างจากสวนที่เราไปก่อนหน้านี้เยอะมากๆเลยนะเพราะสวนนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ของกินเยอะมากๆตามริมทางนะคะจะมีอาจุม่าเนาะขายหอยต้มแล้วก็หนอนต้มเนาะเรียกว่าดักแด้ต้มอะดักแด้บ้านเราอะดักแด้ต้มอะ
มันไม่ใส่แว่น
ระหว่างทางนะเต็มไปหมดเลย
แต่ถ้าออกประตูฝั่งนู้นนะคะ
ฝั่งนู้นก็จะมีร้านอาหารนะคะ
แต่ถ้าเราแนะนำนะคะให้ออกประตูที่2นะถึง Seoul Grand Park หน้าสวนเลยจ้า
ตอนนี้ขอชาร์จพลังก่อนนะคะเพราะว่าหิวมากๆเลยยังไม่ได้กินอะไรกันเลยนะเชื่อไหมว่าทุกอาทิตย์นะถ้าเรามีวันหยุดนะคะอาทิตย์ไหนนะที่เรามีวันหยุดจะต้องหาเวลามาแวะที่สวนทุกครั้งเลยก็ต้องหาข้อมูลก่อนเนาะก่อนจะมาแต่มา
คือไง
ค่าขึ้นกระเช้าตอนนี้ไม่รู้แน่ใจว่าราคามันอัปเดตขึ้นหรือเปล่าแต่ประมาณ 18,000 วอน
เกือบถึงบ้างไม่ถึงบ้างแล้วก็ถึงบ้างแต่รอบนี้ถึงจ้าแต่เกือบไม่ถึงเขาไปแวะอีกสวนหนึ่งก่อนเนาะสนามแข่งม้าเราอึ้งมากเราไม่เคยเห็นเลยแล้วเราเพิ่งรู้ด้วยซ้ำว่าตรงนั้นมีสนามแข่งม้าเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวด้วยส่วนอันนี้นะคะเป็นออมุกนะอร่อยมากกินกันคนละ 4-5 ไม้เลยส่วนอันนี้เป็นต๊อกบกกีซึ่งเราเป็นคนไม่กินต๊อกบกกีเลยจ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบต๊อกบกกีเท่าไหร่เนาะแต่ออมุกอร่อยมากไม้ละประมาณ 1,500 ไหมคือถ้าคลิปไหนเนี่ยเราบอกราคาผิดไปเราต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะเราเป็นคนที่จำเรื่องราคาไม่ได้จริงๆบางทีต้องถ่ายรูปไว้เพื่อที่จะจำแต่รอบนี้คือมาแล้วแบบมันหิวไงก็เลยแบบมานั่งหาอะไรกินแล้วตรงเนี้ยมันมีร้านเดียวนะคะที่มีโต๊ะให้เรานั่งเนาะเราก็เลยมานั่งโต๊ะนี้นะจ๊ะซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ออมุกแล้วก็ต๊อกบกกีนะคะมีต้มมาม่าด้วยรามยอนนะร้านนี้มีอาหารหลายเมนูนะคะแต่เราเลือกที่จะกินง่ายเพราะว่าตอนที่เราออกมามันก็บ่าย
กินช่วงหน้าหนาวจะอร่อยมาก
2แล้วอะแล้วเราตั้งใจที่จะมาขึ้นกระเช้านะคะก็เลยต้องทำเวลาสักหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเดินไม่ทั่วสวนนะคะสวนตรงนี้ใหญ่มากๆเหมือนกันเลยสำหรับใครนะคะอยากไปเที่ยวสวนสนุกเนาะแต่ไม่อยากไปไกลๆเนาะเอเวอร์แลนด์ที่เคยไปใช่ไหมคะไกลมากๆเลยนะใช้เวลาเป็นวันๆเลยจ้าในการต่อคิวเล่นเครื่องเล่นเนาะแล้วก็ Lotte World ใช่ไหมคะที่มีเครื่องเล่นตรงนี้ Seoul Grand Park ก็มีเครื่องเล่นเหมือนกันค่ะมีสวนสนุกให้เล่นเหมือนกันเนาะให้เข้าเหมือนกันมีค่าเข้าด้วยตอนนี้คือพวกเราเร่งทำเวลาแล้วเนาะเพราะว่าเราจะต้องไปนั่งกระเช้าอีกนะคะร้านนี้อาหารอร่อยนะถ้ากลับไปอีกรอบนึงก็คงจะมานั่งร้านเดิมค่ะเพราะว่าถูกแล้วก็อร่อยด้วยสดน้ำซุป
ไหม
ร้อนๆวันนั้นอากาศเย็นนะคะ
ไม่อร่อย
ตอนที่เราไปเห็นแดดออกแบบนี้แต่ก็อากาศค่อนข้างเย็นเลยค่ะ
ซีโร่ปะ ซีโร่จริงด้วยอ๋อ original
original
ใส่เสื้อประมาณ3 ตัวเลยขโมยเสื้อตากล้องมาใส่จริงที่สวนนี้นะคะ
เออเปรี้ยว
มีอาหารหลากหลายประเภทมากเราอยากให้ทุกคนมาลองนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองต้องรีบมาลองเลยจ้ะเดี๋ยวหน้าร้อนเนี้ยจะไปอีกรอบนึงรู้สึกว่ายังเดินไม่สุดแล้วก็อยากจะไปสวนสนุกด้วยนะอยากจะไปเล่นสวนสนุกดูมันจะมีเครื่องเล่นเยอะแค่ไหนนะคะเพราะจากสายตาภายนอกที่เราเห็นมันก็ไม่ได้
ๆ
อิ่มแล้ว
มีเครื่องเล่นเยอะนะ
ไปต่อได้แล้ว แต่เราจะไปนั่งกระเช้าแล้วไปหากระเช้าก่อน ก่อนที่จะไปนั่งไปหากระเช้าก่อน หากระเช้าไม่เจอเลย จริงๆ Seoul Grand Park เนี่ยจะมาหลายรอบแล้วนะแต่ก็ไม่ได้มาสักที <laughs> เข้าใจนะว่าอิ่มแต่มันไม่จำเป็นจะต้องส่งเสียงคำรามขนาดนั้น ที่นี่นะมี หนอนต้ม ต๊อกย่าง
อือฮึ
แล้วก็มันมีขนมปังทอดเหมือนปาท่องโก๋บ้านเราอะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวะ
อ๋อ คิมบับ
เออคิมบับ
โอ้เกือบลืมชื่อเลยเนี่ย <laughs>
ไม่ได้กินนานแล้วก็ ไม่ค่อยได้กินเลยไม่กินเลยแหละ เราไปขึ้นกระเช้าไปหากระเช้ากันดีกว่า
นี่จ้าเป็นช่วงจังหวะที่เรากำลังเดินขึ้นไปเพื่อไปหากระเช้านะสำหรับใครที่ออกประตูที่2ก็จะเห็นถนนตรงนี้เลยจ้ะถ้าเดินตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ กระเช้าเราเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวามือเนาะถ้าใครที่ออกประตูที่2นะคะ แล้วระหว่างสองข้างทางเนี่ยก็จะมีของขายเยอะมากๆเลย แต่ที่เห็นขายเยอะที่สุดเนี่ยเป็นหนอนต้มนะคะ ดักแด้ต้มนั่นแหละกับหอยต้มนะคะ แล้วก็เส้นตอกย่างเนาะอันนี้คือเรากำลังเดินไปนะจ๊ะเพื่อจะไปหากระเช้า จะบอกก่อนนะเพราะว่าเรามาครั้งแรกเนาะฉะนั้นเราก็ยังไม่คุ้นเคยกับพื้นที่สักเท่าไหร่นะคะ แต่เราชอบสวนนี้มากๆเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะของกินแล้วก็ของขายเยอะมากๆ feel เหมือนเดินตลาดนัดอะชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลย แล้วมีของเล่นขายข้างทางเยอะมากๆเด็กมาสวนนี้เยอะมากเลยนะ
อยากกินไหม
สิ่งอำนวยความสะดวกในสวนนี้ก็เยอะมากๆเลย
อืม
จริงๆ ในขณะที่เรากำลังเดินเข้าไปในสวนเนี่ยมันมีบริการรถให้เช่าด้วยนะคะ จะมีตู้กดเป็นตู้เหมือนคาคาวแท็กซี่อะสามารถมาเรียกรถได้นะคะ
อือฮึ
ตรงนั้นขับเข้าไปในสวนนะเห็นไหมว่าช่วงระหว่างทางมีเซเว่นด้วยนะคะเซเว่นไม่ค่อยใหญ่นะคะ
อือฮึ อ่าฮะ ไม่กินก้างด้วย
ของขายก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าคนซื้อเยอะ
ตัวเท่าไหร่
สาขานี้คนน่าจะซื้อเยอะ
น้ำจิ้มไม่อร่อย <laughs> ไม่ได้ตับ
เพราะว่าเดินเข้าไปของไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะคะปลายตามันมองไม่เห็นปลาหมึกย่างจ้าไอเรามันก็ปลาหมึกย่าง
มีตัว
lover อยู่แล้วเนาะปลาหมึกย่างเตาถ่านโบราณนะคะ ราคาตัวละ 9,000 วอน สมกับที่เขาขายราคา 9,000 วอนจริงๆเธอปลาหมึกไม่เหนียวเลย หอมมากตากล้องพูดว่าถ้าได้น้ำจิ้มซีฟู้ดก็คงจะดี เราซื้อมาลองกินตัวหนึ่งก่อนนะคะ ร้านปลาหมึกย่างมีหลายร้านที่ตั้งเหมือนกันนะ
กินนี้
ไม่ได้มีร้านเดียว ฝั่งตรงข้ามข้างหลังเราเนี่ยก็มีอีกร้านหนึ่งนะคะ คือแกมันดีมาก ตากล้องบอกว่าเดี๋ยวมารอบหน้าเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมากินด้วย เราทั้งคู่นะคะ เป็นปลาหมึกย่าง lover นะ เป็นคนชอบกินอาหารทะเลเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นนะอะไรที่เป็นอาหารทะเลนะ บอกเลยว่า Love มาก อันนี้ก็คือเดินไปกินไปนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นกระเช้า มีช่วงจังหวะหนึ่งก็คือตากล้องแดกนิ้วไปนะคะ อร่อยจัดจนกัดนิ้วกูเลยค่ะที่อยากมาเดินที่สวนนี้นะคะ
มือก็มี
ตื่นมาเช้าๆหน่อยเนาะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วสวนก็มีขนาดที่ใหญ่มากคือถ้าไม่ขึ้นกระเช้าอ่ะจะเดินไม่ทั่วเลย
ต้องซื้อนี่เข้าไป
เหมือนสะพานข้ามแม่น้ำอะค่ะ โซนนั้นน่ามาถ่ายรูปมากเลยอะบรรยากาศดีมากแล้วก็สวยมากๆเลย ตรงนี้นะคะสามารถมานั่งปิกนิกกันได้นะ มีครอบครัวนะคะมานั่งปิกนิกกันเต็มเลย เดี๋ยวรอบหน้านะ เราจะมานั่งปิกนิกตรงนี้แหละ
เอาเงินที่จีกูนี่คือ
เรารู้สึกว่าบรรยากาศมันดีมากๆเลยนะ รอบนี้นะที่เรามาก็คือมาดูบรรยากาศไว้ก่อน นี่คือช่วงที่เรานั่งกระเช้าแล้วนะ เห็นป้าโซนเนี้ยมันน่ามาถ่ายรูปมากแก เพราะว่ามันสวยมาก อันนี้คือวิวบนกระเช้านะคะ เห็นป้าแม่น้ำสวยเวอร์แก อยากให้มาลองนั่งกัน ค่ากระเช้านะคะ เที่ยวละ 18,000 วอนนะ อันนี้เรานั่งแค่ขาไปนะคะ คือ 18,000 วอน ตรงนี้นะก็จะเห็นสัตว์ด้วยเห็นไหมมันมีสวนสัตว์ให้เราดูด้วยนะคะ คือบรรยากาศดีมากๆเลยอะช่วงที่เราไปเนี่ยตอนนั้นคาดหวังว่าจะมีดอกไม้ออกเนาะแต่ไม่มีจ้ะแต่บรรยากาศดีมากนะคะสำหรับคนที่กลัวความสูงเนาะไม่ต้องกลัวจ้ะเพราะว่าถ้าขึ้นไปกลัวแน่นอน
วันเดียวเราไปตรงนู้นเดินมาใช่ไหม ซื้อใหม่รอบ
แต่เดี๋ยวสักพักนึงจะชิน เพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบความสูงเท่าไหร่นะคะ นั่งไปสักพักเดี๋ยวมันก็ชินเองนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยอะแต่ก็ไม่ชินจ้ะระยะที่เรานั่งไปเนี่ยยาวนะคะบอกก่อนว่ามันยาวมากๆนะ
ไม่ดีเลยจับนิดเดียวนะ
มันไม่ได้นั่งแป๊บเดียวนะคะ นั่งไปไกลอยู่นะเธอ แต่เรานั่งไปลงแค่หน้าสวนนะคะ ขาเดียวนะคะไม่ได้นั่งขากลับเนาะขากลับเรานั่งเป็นรถบัสเนาะรถบัสเนี่ยก็คนละแค่ 2,000 วอนเองค่ะ ถ้าใครอยากจะซื้อบัตรเนี่ยมันจะมีบัตรตรงหน้าสวนสนุก มันจะมีตู้ให้กดสำหรับนั่งรถบัสนะคะ คนละ 2,000 วอนราคาถูกมากสำหรับใครนะคะที่จะนั่งขากลับต้องซื้อตั๋วเพิ่มนะ หมายถึงนั่งกระเช้าอะนั่งขากลับต้องซื้อตั๋วเพิ่มนะคะ พอเรานั่งกระเช้าผ่านแม่น้ำมาเนาะก็จะมีสวนตรงนี้จ้าซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ามันคือสวนอะไร แต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ตรงนู้นนะคะจะเป็นโซนสวนสนุกเนาะพอเราลงกระเช้าแล้วนะคะ เราก็เดินขึ้นมาเนาะขวามือนะจ๊ะขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นโซนของสวนสนุกนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไปซื้อบัตรเนาะไปดูราคาบัตรของสวนสนุกค่ะว่าราคาเท่าไหร่ แต่ที่เราเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตู้กดบัตรรถบัสนะคะ ตอนแรกอะเราเข้าใจว่าตู้กดบัตรตรงนี้คือตู้กดบัตรเข้าสวนสนุกนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เนาะตรงนี้นะคะมีหลายราคาเลย แต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ
2,000 วอน
2,000 มั้งถ้าเราจำไม่ผิดอะเราก็กดอยู่นานเลยค่ะทำไมแบบเอ้ยมันถูกจังวะเช็คไปเช็คมาตรงนี้เป็นตู้กดบัตรรถนะคะ แล้วเราก็จะไปดูราคาว่าสวนสนุกมีราคาเท่าไหร่บ้างเพราะเราอยากเข้าไปในสวนสนุกเนาะพอดูไปดูมาสักพักหนึ่งบอกเออไม่เข้ากันแล้วก็เลยไว้รอบหน้าดีกว่า
อ๋อนี่ไง 52,000
หลังจากที่เราไม่ได้เข้าสวนสนุกแล้วนะคะ ก็ไปกดบัตรแล้วก็นั่งรถกลับมานะนั่งพักก่อนนะคะ เพราะว่าเหนื่อย เหนื่อยอะไรไม่รู้ อันนี้ก็ไม่เข้าใจแต่เหนื่อย ตอนแรกว่าจะเข้าไปที่สวนนะคะ จะไปนั่งปิกนิกสักพักหนึ่งจะหามุมถ่ายรูปเนาะแต่ช่างภาพเราเวียนหัวจ้ะไม่รู้ว่านางเป็นอะไร
สวยนะ เออถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อน
ที่จะไปไหนไกลๆ คือตอนนั้นหยุดชะงักไปก่อนเลยเพราะเหมือนนางไม่ไหวแล้วนางบอกว่าอยากกลับแล้วนะคะ อันนี้คือสถานการณ์ที่ยังไม่รู้นะว่านางเวียนหัวเพราะนางก็ยังไม่บอกกำลังจะเดินเข้าสวนไปเลยจ้านี่กำลังหามุมถ่ายรูปเดินกันอยู่สักพักหนึ่งเลยนะคะ
โอ้วิดีโอนะจ๊ะคูณ 3นะจ๊ะ ตัดลงสลอ สวยหมดยกเว้นคืออุ้มแก้วมาทำไมอ่ะ
ก็ยังหามุมถ่ายรูปไม่เจอเด้อเพราะว่าคนมันเยอะค่ะ
เอ้า
มันก็เลยหามุมถ่ายรูปไม่ได้เพราะว่ากลัวไปถ่ายติดเขาเนาะก็เลยต้องเดินวนไปวนมาอยู่ตรงนี้นะคะ
โทรศัพท์เธอได้อยู่ข้างใน ชิบหายแล้ว
พอดีเราไปเห็นอีกาตัวนึงมันฉลาดมาก แล้วเราก็สงสัยว่าอีกาตัวนั้นน่ะมันกินอะไรเว้ยซึ่งตัวจริงมันตัวใหญ่มากแล้วในตามันสีดำเลย เราไม่เคยเห็นอีกาแบบใกล้ขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ ตัวจริงคือใหญ่มาก แล้วคนที่มาท่องเที่ยวนะคะ บางคนเนี่ยซื้อดักแด้ต้มนะคะ แล้วทิ้งที่ถังขยะใช่ปะแล้วสัตว์อะพวกสัตว์ปีกกับอีกาอย่างเงี้ยมันไปคุ้ยกินเว้ย
เออ
แล้ว
มันฉลาดมาก มันไปคุ้ยเอาแต่หนอนนะอีดักแด้ต้มอ่ะมันไม่กินตัวอื่นเลย
อือฮึ
มันกินแค่ดักแด้ต้มเว้ยคือตอนนั้นอ่ะเราคิดว่ามันกินอะไร
อือฮึ
ที่ไม่
ไม่ใช่อาหารของนกอ่ะ เราก็เลยกังวลตอนนั้นเรากังวลมากว่ามันไปกินอะไรวะนั่นอ่ะ ก็เลยไปดูใกล้ๆอ๋อกินหนอนเลยหยิบแก้วไปทิ้งนะคะ กลัวก็กลัวนะกลัวมันจิกตา แต่เขาฉลาดอ่ะ อีกาฉลาดมากอ่ะ หลังจากนี้เนาะเราก็เริ่มจะกลับกันแล้วจังหวะที่เรากลับนะคะ อีกาไปแย่งไอติมของผู้หญิงคนนึงเอ็นดูผู้หญิงคนนั้นมากนะคะ
ความเร็ว อย่าให้โดนเสื้อนะ
เพราะว่านางตกใจแล้วก็กลัวด้วยขากลับนะคะ
ใส่
กินไส้กรอกกันจ้ะไส้กรอกอันเนี้ยรสชาติเหมือนไส้กรอกหน้าโรงเรียนตอนที่เราเป็นเด็ก ๆ เลยเหมือนไส้กรอกทอดหน้าโรงเรียนอร่อยนะคะ ไม่ต้องถามนะจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย